รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงฤกษ์มงคลประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะครับซึ่งอาจารย์ก็จะมาดูให้เป็นประจำทุกเดือนนะเพื่อให้ท่านเนี่ยได้นำไปใช้นะโดยที่จะแบ่งออกประมาณเป็น หกเจ็ด เรื่องนะที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ วันที่ แปด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับใครที่อยากจะเปิดร้านเปิดกิจการทำกิจการเจริญพระพุทธมนต์นิมนต์พระมาห้ารูปนิมนต์พระมาเก้ารูปนะครับอย่างเงี้ยเจริญพระพุทธมนต์เปิดร้านเปิดกิจการหรือจะ นิมนต์มาที่บ้านก็ได้นะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะฮะให้เป็นความมงคลนะอันนี้ก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนามีโชคมีลาภด้วยนะ เรื่องที่สองนะครับวันที่สิบเมษายนสองห้าหกห้านะ ใครที่อยากจะออกรถซื้อรถซื้อของซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้ออะไรต่างๆไปเซ็นสัญญาธุรกิจทำอะไรที่เป็นความมงคลนะเป็นราชาฤกษ์สุภฤกษ์เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะจะประสบความสำเร็จโดยง่ายนะเป็นโชคแบบพระราชาอย่างนี้เลยนะสำเร็จสมปรารถนานะ วันที่สิบสองเมษายนสองห้าหกห้านะครับ เป็นฤกษ์ที่สู่ขอจะไปสมัครงานจะไปขอจะไปทวงหนี้จะไปสู่ของานมั่นงานอะไรเนี่ยท่านใช้วันที่สิบสองนะเมษายนสองห้าหกห้านะครับ วันที่สิบสี่เมษายนสองห้าหกห้านะครับวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ด้วยและเป็นฤกษ์มงคลมากด้วยนะเรียกว่าเป็นความมงคลต่างๆเลยวันที่สิบสี่นี้ผมให้อยากทำอะไรทำได้หมดเลยทุกเรื่องนะอยากจะทำอะไรก็ท่านทำได้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือจะทำการมงคลอะไรที่บ้านจะเจริญพระพุทธมนต์หรือที่ออฟฟิศที่ทำงานได้หมดทุกเรื่องนะครับวันนี้ดีมากนะ วันที่สิบห้านะสิบห้าเมษายนนะครับ เป็นการทำบุญบ้านนะทำ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
บุญที่บ้านทำบุญที่บริษัทก็ได้ อันนี้เป็นวันดีนะ อาจารย์ก็ให้เอาไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ เมษายนอันนี้เป็นวันพิเศษนะ ลูกศิษย์ของอาจารย์กฤษณะทุกคนก็จำไว้ให้ดีวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีการทำพิธี สวดสะเดาะเคราะห์ ตัดกรรม ต่ออายุต่อชะตาระงับเหตุร้ายทุกชนิดใครมีความทุกข์กายทุกข์ใจ ใครมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ใครมีปัญหาหนี้สิน ใครมีปัญหา อะไรก็ตามนะ ที่เกิดขึ้นจากแรงกรรม อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะ จะเป็นการสวดรับแสงอาทิตย์แรกของปีนะ ก็คือจุลศักราช หนึ่งสามแปดสี่ นะ ถ้านับปีใหม่ไทยอ่ะ เขาเรียกว่าปีใหม่ไทย สองห้าหกห้า เนี่ย อันเนี้ยจริงๆตัดปีตั้งแต่วันที่สิบสี่ มหาสงกรานต์นะ เถลิงศกวันที่ สิบหก แต่ฤกษ์ดี ฤกษ์ที่ถูกต้องคือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะ อาจารย์จะทำพิธีในวันนี้นะครับ จะมีการสวดกำลังพุทธคุณ สวดมหาสันติงหลวง สวดบูชาครู สวดเชิญครูเนี่ย สวดประสิทธิกำลังเนี่ยนะครับ รับแสงอาทิตย์แรกนะ อันนี้ต้องการสวดที่ถูกต้องเขาต้องสวดกันอย่างนี้นะ บางคนสวดมนต์ข้ามปีไปสวดกันตอนกลางคืน แล้วไปข้ามปีอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่ใช่วิชาของอาจารย์ แต่วิชาของอาจารย์จะต้องสวดรับแสงอาทิตย์แรกตอนเช้า สวดกันตั้งแต่ประมาณตีห้ากว่าๆจนพระอาทิตย์ขึ้น และต้องเป็นพระอาทิตย์ที่สะท้อนน้ำด้วยนะ เราจะสวดปรับธาตุด้วยดินน้ำลมไฟ และเราต้องนั่งกันริมน้ำด้วย อันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะจะมีการสวดนี้ ใครสนใจติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ อาจารย์จะนัดจะจองคิวดูก่อนว่าเยอะแค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าสถานที่อยู่แห่งหนตำบลใดนะ อันนี้บอกวันไว้ก่อน ใครลางานได้ท่านก็ลาไปก่อนนะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นวัน อุทิศบุญนะ เราจะสวดกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ท่านไปอุทิศบุญกันเอง อันนี้นะให้ไปทำกันเองได้นะ อันนี้บอกเอาไว้ฤกษ์มงคลต่างๆ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
พิธีปลุก มหายันมนตาเก้านะ มหายันปักษาสวรรค์แผ่นตะกรุดยันปักษามันตาอย่างเงี้ยนะครับ จะมีวันที่ สิบสอง เมษายนและ สิบสี่ เมษายนนะท่านทำเวลาตีสองนะปลุกมหายันมนตาต่างๆ พุทธคุณต่างๆ ของขลังอะไรต่างๆที่ท่านมีอยู่นะทำในวันที่ สิบสอง และ สิบสี่ เลือกวันใดวันหนึ่งนะจะทำสองวันก็ได้ หรือจะทำวันใดวันหนึ่งก็ได้นะ สิบสอง และ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ เวลาตีสองนะ อันนี้ท่านก็ทำกันได้ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ย ท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ จะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาว หรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไร ติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ เสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับ ผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับ ในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะ อยากจะได้บทสวดมนต์ อยากได้เสียงสวดนะครับ หรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับ จะมีช่อง YouTube นะครับ สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับ มีการสอนธรรมะปฏิบัติ มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับ จะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ คุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ จะมีให้ในไลฟ์นะ ท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับ ไปถามกันในไลฟ์ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ